ห้องสิงสู่เรื่องที่จะนำมาถ่ายทอดให้ฟังนั้น เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับคุณป๊อก เป็นเรื่องจริงที่สะเทือนขวัญในพื้นที่ในสมัยนั้นเป็นอย่างมาก จนที่ขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์กันเลยทีเดียว ป๊อกได้มาทำงานเป็นช่างก่อสร้างที่จังหวัดระยองร่วม ห้าถึงหก ปี โดยในปีนั้นได้อยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เศรษฐกิจพังพินาศไม่เป็นท่า สายงานที่ป๊อกทำงานอยู่ก็เช่นเดียวกันได้รับผลกระทบ เพราะก็ต้องหยุดการก่อสร้างไปแบบไม่มีกำหนด ป๊อกเองก็ต้องถูกเลิกจ้างด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนั้น ป๊อกเองก็ไม่รู้ว่าจะไปหางานทำต่อที่ไหน สิ่งเดียวที่พอที่จะคิดได้ คือกลับบ้าน เพื่อไปตั้งหลัก นั่นคือจังหวัดบุรีรัมย์ ด้วยระยะทางหลายร้อยกิโลเมตรในการเดินทาง ต้องผ่านหลายจังหวัดป๊อกได้นั่งรถหลับๆตื่นๆ จนมารู้สึกตัวอีกทีว่าถึงหมู่บ้านที่จะต้องลงแล้ว แต่ดันกดกริ่งลงไม่ทัน เลยทำให้รถนั้น จะต้องมาจอดส่งให้ป๊อกเลยทางเข้าหมู่บ้านมาเกือบครึ่งกิโล ป๊อกได้มองเวลาที่นาฬิกาข้อมือ ก็สี่ทุ่มครึ่งเข้าไปแล้ว หมู่บ้านของป๊อกนั้นไม่ใช่หมู่บ้านนี้ แต่ต้องเดินทางเข้าไปอีกประมาณสองกิโลเมตรแต่รถก็ดันมาจอดเลยจุดทางเข้าหมู่บ้านมาสักไกล แต่ป๊อกก็ได้ปรับสายตากับความมืดสักพัก ก็พบว่าจุดที่ป๊อกยืนอยู่นั้น มันสามารถเดินลัดทุ่งเข้าไปในหมู่บ้านของป๊อกได้ แถมระยะทางก็ใกล้กว่าอีกเป็นกิโล ไม่ต้องเดินย้อนกลับไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหา คือเส้นทางที่เป็นทางลัดนั้น ป๊อกไม่ได้ใช้มันมาร่วมสิบกว่าปีแล้ว ซึ่งสภาพตอนนี้ป๊อกก็คาดเดาไม่ได้ว่าจะเป็นยังไง ช่วงเวลานี้คือปลายเดือนพฤศจิกายน และเป็นช่วงข้างขึ้นที่พระจันทร์เป็นพระจันทร์เสี้ยว มองเห็นแสงเพียงแค่รำไรหรือแทบจะมืดสนิท ช่วงฤดูหนาวที่นี่ก็คือหนาวจับใจ ป๊อกตัดสินใจใช้ทางลัดเดินกลับเข้าหมู่บ้าน เพราะมันดึกมาก และหากจะเดินย้อนกลับไปทางเข้าหมู่บ้านปกติก็คงจะเสียเวลาร่วมชั่วโมง ป๊อกได้เริ่มเดินมาเรื่อยๆ สภาพของสองข้างทางนั้นมันดูรกครึ้ม อึมครึมผิดปกติ ถึงจะเป็นทางที่ป๊อกเคยเดินมาตั้งแต่สมัยเด็ก แต่กลับไม่รู้สึกคุ้นชินกับมันเลยสักนิด จะว่ามาทางผิดก็ไม่ใช่ ป๊อกปกติไม่ใช่เป็นคนกลัวผี แต่บรรยากาศรอบข้างตอนนี้ก็ทำให้ป๊อกนั้นรู้สึกขนลุกได้เหมือนกัน ระหว่างที่เดินมานั้น ด้วยความที่มันมืดมาก ป๊อกก็กังวลตลอดเวลาว่ามาถูกทางหรือเปล่า จนเดินมาถึงแนวกำแพงสีขาวๆสภาพโกโรโกโซแห่งหนึ่ง ก็เลยทำให้ป๊อกจำได้ว่า ป๊อกได้มาถูกทางแล้ว เพราะกำแพงดังกล่าวนั้นมันคือกำแพงรั้ววัด เป็นวัดที่ใช้ร่วมกันสองหมู่บ้านคือหมู่บ้านนี้กับของหมู่บ้านป๊อก รวมถึงโรงเรียนด้วยเพราะจำนวนชาวบ้านมีไม่เยอะมาก ป๊อกนั้นได้เดินเลาะกำแพงวัดมาเรื่อยๆ ถึงจะอุ่นใจว่ามาถูกทาง แต่ก็ไม่ได้สบายใจกับสิ่งที่พบเจอตรงหน้าเลยเท่าไหร่ สุดเขตแนวกำแพงวัด ป๊อกมองเข้าไปในวัด เป็นศาลาที่เปิดไฟนีออนอยู่เพียงแค่หนึ่งดวง และสิ่งที่ตั้งอยู่ในศาลานั้นคือ โลงศพ และมีอยู่ถึงสองโลง ตั้งคู่กันไว้ในศาลา มีไฟประดับโลงพอเป็นพิธีนิดหน่อย แต่ที่สำคัญคือไม่มีพระ ไม่มีเณร หรือชาวบ้านแถวนั้นสักคน ก็คงอาจจะเป็นเพราะว่ามันดึกมากแล้ว ป๊อกใจเต้นแรงมาก คือเพราะบรรยากาศก็พาเสียวสันหลังอยู่แล้ว ก็ต้องมาเจอกับอะไรที่เพิ่มความหลอนแบบนี้เข้าไปอีก ป๊อกมองรูปที่ตั้งอยู่หน้าศพไม่ชัดนักว่าเป็นใคร เพราะมันไกลมาก ป๊อกก็ได้แต่ข่มใจ แล้วก็รีบเดินออกไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด ป๊อกรีบเดินมาเรื่อยๆ เพราะสมองก็คิดนั่นคิดนี่ไปตลอด และระหว่างทางก็ต้องผ่านจุดหลอนอีกจุดหนึ่ง นั่นคือโรงเรียนร้าง เป็นโรงเรียนเก่าที่ป๊อกเคยเรียน แต่ก็ต้องปิดตัวลงไปนานมากแล้ว เพราะไม่มีนักเรียนมาเรียน พ่อเคยเล่าให้ฟังในสมัยเด็กว่าที่นี่คือเฮี้ยนมาก มีคนมาผูกคอตาย ฆ่ากันตายจากที่อื่น แล้วก็เอาศพมาทิ้งไว้ที่นี่ ป๊อกพยายามปัดความคิดพวกนั้นออกไปให้หมด รีบๆเดินให้พ้นเขตโรงเรียน แต่สายตาก็มองไปที่ต้นตาลสองต้นคู่นั้น ซึ่งมันอยู่ที่ข้างๆแท้งน้ำ และที่สำคัญคือ มันสูงมาก สูงกว่าแต่ก่อนมาก เห็นแต่ลำต้น มองยังไงก็มองไม่เห็นยอด ก็ไม่เป็นไร ตามอายุอานามมัน มันก็คงแก่ มันก็คงต้นใหญ่ต้นโตตามนี้แหละ ป๊อกดูเวลาตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าเข้าไปแล้ว ป๊อกรีบเดินออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความมืด และความเงียบ ทำให้ป๊อกนั้นต้องข่มอารมณ์มาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่เป็นทุ่งนากว้าง พอหายใจหายคอได้ออกหน่อย ไม่อึดอัดเหมือนทางที่เพิ่งเดินผ่านมา แต่สายตาของป๊อกนั้นก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม อยู่ข้างหน้าไกลๆ ป๊อกใจหายวาบ และเกือบที่จะหยุดเดินทันที สายตานั้นก็เพ่งมองให้ชัดๆว่าเป็นเงาของอะไร มันไม่ใช่ต้นไม้ ไม่ใช่เสาไฟ หรืออะไรทั้งนั้น เพราะทางเดินช่วงนี้เป็นทุ่งโล่ง ป๊อกจะเดินกลับก็ไม่ได้ แต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไป ป๊อกข่มใจเดินมาเรื่อยๆ ทีนี้ชัดเลยว่าเป็นเงาของคนแน่นอน ยิ่งเดินเข้าไปใกล้มันก็ยิ่งชัดว่าเป็นเงาของผู้ชาย ที่กำลังก้มๆเงยๆทำอะไรอยู่สักอย่าง ท่ามกลางความมืดนั้น ป๊อกเริ่มใจเต้นแรงมาก ขาก็ก้าวแทบจะไม่ออก เหงื่อไหลเต็มหน้าเต็มตัวไปหมด ป๊อกจะเดินเลี่ยงไปทางอื่นก็เลี่ยงไม่ได้ เพราะมีทางเดียวที่จะกลับเข้าหมู่บ้านได้ คือป๊อกต้องเดินเข้าไปเรื่อยๆ และทันใดนั้นเอง เงาของคนนั้นก็ลุกขึ้นยืน แล้วก็หันมองมาที่ป๊อกในระยะที่ห่างกันไม่ถึงห้าเมตร ตอนนี้ป๊อกช็อกสุดขีด เพราะเงานั้นได้เดินเข้ามา เดินเข้ามาหาป๊อก และยังไม่ทันที่ป๊อกจะรีบวิ่งหนี เงานั้นก็ร้องทักป๊อกขึ้นมาว่า ไม่เจอกันนานเลยนะ วินาทีนั้นป๊อกแทบสติแตก ตะโกนโวกเวกโวยวายลั่นป่า แต่ทันใดนั้นเอง ก็ถูกมือของชายคนนั้นประคองและดึงไว้ไม่ให้ป๊อกวิ่งเตลิดไปทางไหน และชายคนนั้นก็พูดขึ้นว่า นี่ลุงถมเอง ทำให้ป๊อกนั้นหยุดโวยวายทันที เพราะคนที่เห็นตรงหน้านั้น ก็คงเป็นคนแน่นอน ป๊อกได้ตั้งสติอีกครั้ง แล้วก็จ้องดูผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าดีๆ ก็พบว่านี่คือคนจริงๆแหละ และคนที่อยู่ข้างหน้าก็คือลุงถมจริงๆด้วย ลุงถมเป็นชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับป๊อกนั่นเอง แต่สภาพของลุงถมนั้นเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ เหมือนไปทำงานหนักอะไรมาสักอย่าง ป๊อกก็เลยถามว่า มาทำอะไรแถวนี้ดึกๆดื่นๆลุงถม แกก็บอกว่า นาของลุงอยู่ที่นี่ ลุงมานอนเฝ้าข้าว ป๊อกก็อ๋อใช่ ตรงนี้คือนาของลุงถม แต่เพราะว่ามันมืดมาก ป๊อกก็เลยไม่รู้ทิศรู้ทาง พอได้สติดีแล้ว ป๊อกก็ได้พูดคุยกับลุงถม เป็นเวลาพอสมควร ป๊อกก็ขอตัวเดินต่อ แต่พอป๊อกกำลังจะลาลุงถมนั้น สายตาของป๊อกก็เหลือบไปเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ผอมๆ สูงๆ ยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงคูน้ำ ห่างไปสักประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร แล้วก็ชัดมากและป๊อกก็จำได้ ว่าผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือไอ้กุย เพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันสมัยเรียน แล้วก็เป็นลูกชายของลุงถมนั่นเอง กุยยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ป๊อกก็เลยตะโกนทักไป แต่ไอ้กุยไม่ตอบ ได้แต่ยืนนิ่ง แต่สิ่งที่ผิดปกติกว่าไอ้กุยนั่นก็คือลุงถม ได้พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวขึ้นมาทันทีว่า รีบออกไปจากที่นี่ซะ ป๊อกก็งงว่าทำไมจะต้องไล่ แต่ก็อะไม่ได้สนใจอะไร ป๊อกก็ลาลุงถม และก็รีบเดินทางกลับบ้าน แล้วป๊อกก็ไปถึงบ้านเป็นเวลาเที่ยงคืนพอดี ภาพตัดมาที่เช้าวันรุ่งขึ้น ป๊อกก็ได้ตื่นขึ้นมาอย่างงัวเงีย ทักทายพี่น้องที่บ้าน กินข้าวกินปลากันเป็นเวลาพอสมควร ป๊อกเองก็ไม่ได้เล่าว่าที่เจอลุงถมกับกุยเมื่อคืน เพราะคิดว่ามันคงไม่มีอะไรสำคัญ อีกอย่างป๊อกเองก็มัวแต่ดีใจที่ได้กลับบ้าน และเล่าเรื่องราวที่ไปทำงานหลายปีให้พ่อแม่พี่น้องฟัง คล้อยบ่าย ป๊อกก็ได้เดินออกไปที่นาข้าว เพื่อดูข้าวที่รอเกี่ยว และระหว่างทางต้องเดินผ่านที่นาของลุงถมด้วย ป๊อกก็ตั้งใจที่จะไปคุยเล่นกับไอ้กุยเพื่อนเก่าซะหน่อย ไม่ได้เจอกันนาน ป๊อกเดินมาถึงกระท่อมของลุงถม ก็เจอลุงถมกำลังนั่งก่อไฟเพื่อที่จะย่างปลาดุกอยู่ ป๊อกก็เข้าไปทักทาย นั่งคุยเล่นกับลุงถมสักพัก ป๊อกก็ถามหากุย ว่าไปไหน ไม่ได้เจอกันซะนาน อยากเจอมัน คิดถึง ลุงถมเองก็ชะงักไปทันที ลุงถมได้ลุกขึ้นยืน แล้วก็ใช้มือชี้ไปทางทิศใต้ของกระท่อม ซึ่งเป็นทิศที่ลุงถมนั้น มันเป็นทางที่จะไปที่โรงเรียนร้าง ที่เมื่อคืนป๊อกได้เดินผ่านมา ลุงถมได้หันไปมองหน้าป๊อกแล้วก็พูดขึ้นมาว่า มันอยู่ที่โรงเรียนเก่า มึงไม่ต้องไปหามันหรอก เดี๋ยวคืนนี้ กูจะบอกให้มันไปหามึงเอง ป๊อกก็สงสัยนิดๆว่ากุยไปทำอะไรที่โรงเรียนร้างนู่น แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ ป๊อกก็เลยลาลุงถม แล้วก็เดินไปที่นาของตัวเองก่อนที่จะมืดค่ำไปเสีย ตกดึกคืนนั้น ป๊อกได้หลับไปจากความอ่อนเพลียจากที่ไปทำไร่ทำสวนที่นามา ป๊อกได้ฝันว่า ป๊อกได้ไปที่ไหนสักที่ คุ้นๆว่าจะเป็นโรงเรียนเก่านั้น แล้วก็ได้เห็นกุยเดินไปเดินมาอยู่บริเวณแท้งน้ำ เดินวนรอบอยู่อย่างนั้น ป๊อกก็ได้เดินเข้าไปทัก กุยก็ดีใจมากที่ได้เจอป๊อก คุยกันอยู่สักพักใหญ่ ก็หัวเราะร่ามีความสุขตามประสาเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมาเสียนาน จนถึงตอนสุดท้าย กุยก็ได้บอกกับป๊อกว่า ป๊อกเอ้ย พรุ่งนี้มึงมางานกูด้วยนะ ป๊อกก็กำลังจะถามว่างานอะไรของมึง ป๊อกก็ได้ยินเสียงหมาหอนลอยมาไกลๆ แล้วป๊อกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ยังไม่ทันจะได้ความ ป๊อกก็แปลกใจมากว่าทำไมความฝันนั้น มันเหมือนจริงขนาดนี้ เช้าวันต่อมา ระหว่างที่กำลังกินข้าวกันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ป๊อกก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนฝันถึงไอ้กุย ก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนแปลกมาก ไอ้กุยมาหาในฝัน แล้วแม่รู้ไหม ว่ากุยมันจะไปแต่งงาน หรือมันบวชหรือ มันถึงได้มาบอกว่าวันนี้ให้ไปงานมันด้วย ทุกคนตกใจมาก บางคนถึงกับตาค้าง ช้อนหลุดมือเข้าไปในชามข้าว มองหน้ากันเลิกลักเลิกลัก ทุกคนไม่ตอบ ไม่พูด ปอกก็ย้ำถามคำเดิม แต่ก็สงสัยว่าทุกคนตกใจอะไรกันนักหนา แม่บอกว่าให้ป๊อกตั้งสติดีๆนะลูก กุยเพื่อนของลูกนะ มันได้ตายไปแล้ว ป๊อกตกใจมาก อ้าปากค้าง แล้วก็ถามย้ำกับทุกคนว่า กุยเป็นอะไรนะ แม่ก็เลยเล่าว่าเมื่อสามวันก่อน กุยมันได้ไปผูกคอตาย ที่ใต้ต้นไม้ข้างๆแท้งน้ำที่โรงเรียนร้างข้างๆวัดนั่นแหละ มันตายมาสามวันแล้ว และวันนี้บ่ายๆ ก็จะมีพิธีฝังศพของไอ้กุย ป๊อกพอได้สติ ก็เลยถามทุกคนว่า ถ้ากุยตายไปแล้วนั้น แล้วทำไมลุงถมไม่เห็นบอกอะไรเลยสักอย่าง ไม่แสดงท่าทีอะไรเลย ป๊อกก็ได้เจอตั้งหลายรอบแล้วนะตั้งแต่กลับมา ทุกคนในวงกินข้าว ก็ร้องกรีดกราดกันลั่นบ้าน ขยับตัวเข้าไปซุกใกล้กัน บางคนก็ตัวสั่นเทา แล้วพ่อก็ถามป๊อกว่า ไปเจอลุงถมที่ไหน เมื่อไร ป๊อกก็บอกว่า ก็เจอตอนกลางคืนที่เดินทางกลับบ้าน แล้วก็เมื่อวาน ก็ไปเจอตอนที่เดินไปนาข้าวของเรานั่นแหละ ก็ท่าทีของลุงถมแกก็ปกติดีทุกอย่าง ออกจากดุๆด้วยซ้ำ พ่อก็บอกว่าให้ป๊อกตั้งสติดีๆอีกครั้งหนึ่ง พ่อได้บอกว่า ลุงถมแกก็ตายไปแล้วเหมือนกัน แต่ลุงถมน่ะแกตายไปนานมากแล้ว แต่ชาวบ้านน่ะเพิ่งไปเจอศพของแกเมื่อสามวันก่อนนี่เอง ที่ไปเจอ เพราะเห็นหมามันเห่ากัน กัดกันแถวกระท่อมของลุงถมมาหลายวัน จนชาวบ้านไปดู ก็เลยเห็นว่าหมามันขุดหลุมแย่งกระดูก แย่งเศษเนื้อของตาถมอยู่ เพราะศพของตาถมนั้นถูกฝังแบบลวกๆที่ข้างๆสระน้ำที่ติดกับกระท่อมของตาถม ด้วยที่มันฝังไว้ตื้น หมามันก็เลยคุ้ยขึ้นมาได้ ป๊อกขาแข้งอ่อนแรงปากคอซีดเผือดแล้วภาพ ก็ตัดไป ป๊อกเป็นลมสลบไปจากเรื่องทั้งหมดที่พ่อเล่าให้ฟัง พอสักครึ่งชั่วโมง ป๊อกก็ได้สติฟื้นขึ้นมา แล้วพอรู้สึกตัวแล้วก็ปรับอารมณ์ได้แล้ว พ่อจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่า ไม่มีใครเห็นลุงถมมานานเป็นเดือน มีแต่มาเข้าฝันบ้าง และบางคนผ่านไปก็ยังเห็นอยู่ที่กระท่อม แต่ส่วนใหญ่ จะเห็นไอ้กุยนั่งนิ่งๆเงียบๆชาวบ้านก็เข้าไปถามไอ้กุยว่าพ่อไปไหน กุยมันก็บอกว่า พ่อได้กลับบ้านเก่าไปแล้วชาวบ้านก็รู้สึกนะว่าเป็นคำตอบที่มันแปลกๆแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจ จนวันที่ชาวบ้านพากันไปพบศพของลุงถมนั่นแหละ เขาก็พากันสงสัยในตัวไอ้กุย ว่าเป็นคนฆ่าพ่อตัวเองหรือไม่ เพราะสองพ่อลูกนี้ชอบกินเหล้าแล้วก็ชอบทะเลาะเบาะแว้งกันมีปากมีเสียงกันตลอด ระหว่างที่กำลังวุ่นวายกับศพของลุงถมนั้น กุยเองก็ได้หายตัวไป จนมาพบอีกครั้งก็เป็นศพผูกคอตายที่โรงเรียนร้างแห่งนั้น และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนั้น ก็เป็นวันเดียวกันกับที่ป๊อกกลับบ้านมาพอดี ป๊อกตอนนี้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว อาการก็คล้ายที่จะเป็นไข้ไปซะแล้วตอนนี้ เนื่องจากเนื้อเรื่องทั้งหมดที่ป๊อกถ่ายทอดให้ฟังนั้น มันมีรายละเอียดเยอะมาก ไม่สามารถตัดทอนเหตุการณ์ตรงไหนได้เลย ทางผู้จัดทำ จึงจะขอแยกเรื่องนี้ออกเป็นสองตอน และสามารถติดตามสรุปเหตุการณ์ทุกอย่างใน อี พี ต่อไปได้เลยครับ